พระเจ้าและเชื่อฟังพระองค์ พระวจนะของพระเจ้าในหนังสือปฐมกาลบทที่ 17 ได้กล่าวว่า เมื่ออับรามอายุ 99 ปี องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปรากฏแก่เขา และตรัสกับเขา
อับราม
ข้าพระองค์อยู่ที่นี่
เราคือพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ จงดำเนินชีวิตอยู่ในทางของเรา และเป็นคนดีพร้อม เราจะทำพันธสัญญาระหว่างเรากับเจ้า และจะทวีจำนวนพงศ์พันธุ์ของเจ้าอย่างมากมาย
อับราม จึงหมอบกราบซบหน้าลง และพระเจ้าตรัสกับเขาอีกว่า
นี่คือพันธสัญญาของเรากับเจ้า คือเจ้าจะเป็นบิดาของชนชาติต่างๆ เขาจะไม่เรียกเจ้าว่าอับรามอีกต่อไป เจ้าจะมีชื่อว่า อับราฮัม เพราะเราได้ให้เจ้าเป็นบิดาของชนชาติต่างๆ เราจะให้เจ้ามีลูกหลานมากมาย เราจะให้หลายชนชาติเกิดขึ้นมาจากเจ้า และกษัตริย์หลายองค์จะสืบเชื้อสายจากเจ้า
อับราฮัมหมอบกราบซบหน้าลง เขาหัวเราะและพูดกับตัวเองว่า
ชายอายุ100 ปีอย่างข้า จะมีลูกได้หรือ และซาราจะให้กำเนิดลูกเมื่ออายุ90 ปีหรือ
ซาราจะคลอดลูกชายคนหนึ่งให้เจ้า และเจ้าจะเรียกเขาว่าอิสอัค เราจะสถาปนาพันธสัญญาของเรากับเขา เป็นพันธสัญญานิรันดร์แก่ลูกหลานของเขา ที่จะมาภายหลัง เราจะกลับมาหาเจ้าอีกอย่างแน่นอนในปีหน้าเวลาราวๆนี้ และซาราภรรยาของเจ้า จะให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง
ขณะที่พระเจ้าตรัสกับเขาทั้งสองอยู่นั้น เพราะว่าอับราฮัมมีอายุมากแล้ว และซาราก็เช่นเดียวกัน เธอเป็นหมันแล้วประจำเดือนของนางก็หมด แล้วดังนั้นซารา จึงหัวเราะกับตนเองขณะคิดอยู่ในใจว่า
<laughs> ฉันก็อายุปูนนี้แล้ว และนายของฉันก็แก่เฒ่าแล้ว ฉันจะยังมีเรื่องยินดีเช่นนี้อีกหรือ
อับราฮัม ทำไมซาราจึงหัวเราะ และพูดว่า คนแก่อย่างฉันยังจะมีลูกได้จริงๆหรือ มีอะไรยากเกินไปสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือ เรา จะกลับมาหาเจ้าตามเวลาที่กำหนดในปีหน้า และซาราจะให้กำเนิดบุตรชาย
ซาราได้ยินดังนั้นจึงกลัวมาก และได้กล่าวโกหกไปว่า
ข้าพระองค์ไม่ได้หัวเราะนี่คะ
เจ้าหัวเราะจริงๆ ใครๆเขาก็ได้ยินกันทั้งนั้น
หลังจากนั้น1 ปีผ่านไป ในหนังสือปฐมกาลบทที่ 21 ข้อ 2 ซาราตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายแก่อับราฮัมเมื่อเขาชราแล้ว ตรงตามเวลาที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้กับเขา และตั้งชื่อลูกชายว่า อิสอัคซึ่งแปลว่าหัวเราะ
พระเจ้าทรงทำให้ฉันหัวเราะ ทุกคนที่ได้ยินเรื่องนี้จะพลอยหัวเราะไปกับฉันด้วย ใครจะคิดว่าซาราจะมีลูกให้กับอับราฮัม แต่ฉันก็ได้คลอดบุตรชายให้เขาเมื่อเขาชาราแล้ว
อิสอัคลูกพ่อช่างน่ารักจัง ขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ประทานลูกให้กับเรานะซารา ถึงแม้ว่าเราสองคนจะอายุมากแล้ว
อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อทั้งสองเลี้ยงดูอิสอัคจนเติบโต พระเจ้าทรงทดสอบอับราฮัม
อับราฮัมเอ๋ย
ข้าพระองค์อยู่ที่นี่
เจ้าจงพาลูกชายของเจ้า ลูกชายเพียงคนเดียวของเจ้า ผู้ที่เจ้ารักคืออิสอัค ไปยังแคว้นโมริยา จงถวายเขาเป็นเครื่องเผาบูชาบนภูเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งเราจะสำแดงแก่เจ้า
พ่อ อิสอัค อิสอัคลูกพ่อ พระองค์ให้ข้าถวายอิสอัค ลูกชายที่พระองค์ประทานให้ เป็นเครื่องเผาบูชา อย่างนั้นหรือ โธ่อิสอัคลูกพ่อ
เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น อับราฮัมลุกขึ้นแต่เช้า เรียกคนรับใช้สองคนมา
นายท่านมีอะไรให้เราทั้งสองรับใช้ท่านหรือ
เช้านี้มีใครเห็นอิสอัคลูกข้าบ้าง
ข้าเห็นเขาต้อนฝูงแกะไปเลี้ยงที่เชิงเขาฝั่งโน้นนะครับท่าน
เดี๋ยวเจ้าทั้งสอง เตรียมราแล้วก็ฟืน แล้วก็มีด ให้ข้าหน่อย ข้าจะไปถวายเครื่องเผาบูชาให้พระเป็นเจ้า เดี๋ยวข้าจะเรียกอิสอัคก่อนนะ อิสอัค อิสอัคเอ้ย
ครับพ่อ
มาหาพ่อหน่อยลูก
ลูกอยู่นี่กำลังไปหาครับพ่อ
ลูกพ่อ
มีอะไรหรือครับพ่อ
เดี๋ยวเราจะไปถวายเครื่องเผาบูชา แด่พระเป็นเจ้า ที่ภูเขาโมริยาด้วยกัน พระเป็นเจ้าบอกกับพ่อเมื่อคืนนี้
แล้วพ่อต้องทำตามที่พระเจ้าสั่งอย่างนี้เลยหรือพ่อ
ใช่แล้วอิสอัค เสมอไป เสมอไป ลูกไปลาแม่เจ้าก่อนสิ
แม่ครับผมไปก่อนนะครับแม่
ไม่อิสอัค พ่อคิดว่าลูกน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ
ครับพ่อ แม่ครับพวกเราทุกคนจะต้องไปถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าที่ภูเขาโมริยา
อิสอัคลูกแม่ช่างดีจัง ที่ทุกคนเชื่อฟังพระเป็นเจ้า ถวายเครื่องเผาบูชาแด่พระองค์ ให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยแล้วรีบกลับมานะ
อับราฮัม ผูกอานลาของเขา เขาพาคนรับใช้สองคนกับอิสอัคบุตรชายไป เมื่อเขาได้ตัดฟืนพอสำหรับเครื่องเผาบูชาแล้ว จึงมุ่งหน้าไปยังที่ซึ่งพระเจ้าตรัสบอกเขาไว้ เมื่อถึงวันที่3อับราฮัมเงยหน้าขึ้นและเห็นสถานที่นั้นแต่ไกล เขาพูดกับคนรับใช้ว่า
จงอยู่กับลาที่นี่ ขณะที่เรากับลูกชายที่รักของเราคนนี้ไปที่นู่น พวกเราจะนมัสการพระเป็นเจ้า และถวายเครื่องเผาบูชา แล้วพวกเราจะกลับมาหาเจ้า จงรออยู่ที่นี่นะ
นายท่าน ทำไมไม่ให้พวกเราไปกับท่านด้วยล่ะ
ใช่แล้วนายท่าน เพื่อว่าเราจะได้ช่วยกันแบกฟืนขึ้นไป
ขอบใจมากนะไม่เป็นไร เพราะว่าพระเป็นเจ้าต้องการให้ข้ากับอิสอัค ขึ้นไปเพียงลำพังสองคนเท่านั้น
อับราฮัมจึงเอาฟืนสำหรับเครื่องเผาบูชาใส่บ่าอิสอัค ตัวเขาเองถือมีดและไฟ เดินไปด้วยกัน ขณะที่ทั้งสองกำลังเดินไปด้วยกันนั้น อิสอัคพูดกับอับราฮัมบิดาของเขาขึ้นมาว่า
พ่อครับ
อะไรหรือลูก
ไฟและฟืน มีอยู่ที่นี่แล้ว และลูกแกะสำหรับเผาบูชาอยู่ที่ไหนเล่า
พระเป็นเจ้าจะจัดเตรียมลูกแกะสำหรับเผาบูชาไว้เองลูกพ่อ
แล้วทั้งสองก็เดินต่อไปด้วยกัน เมื่อพวกเขามาถึงสถานที่ที่พระเจ้าทรงบอกไว้ อับราฮัมกับอิสอัค ก็สร้างแท่นบูชาขึ้น และจัดฟืนไว้บนแท่นนั้น
ข้าพเจ้าไม่เข้าใจพระประสงค์ของพระองค์เลย แต่ถึงอย่างไร พระองค์ก็ทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าผู้ประทานชีวิต และพระองค์ทรงตรัสไว้แล้ว ข้าพเจ้าจะทำสิ่งนี้เพื่อพระองค์ เพราะข้าพระองค์รักพระองค์มากกว่าชีวิต
ทำไมเหรอครับพ่อ
คือไม่มีลูกแกะ ลูกพ่อ
แต่พ่อบอกว่า พระเจ้าจะเป็นผู้จัดหาให้ แล้วพระองค์จะทรงทำครับพ่อผมรู้
ไม่
อย่าท้อใจสิครับพ่อ พระเป็นเจ้าจะเป็นผู้กระทำ
เจ้าคือแกะอิสอัค เจ้าคือแกะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะพ่อ
เจ้าคือเครื่องถวายบูชา ที่พระเป็นเจ้าทรงพระประสงค์พ่อต้องเชื่อฟัง ไม่รู้ว่าทำไม แต่พ่อต้องเชื่อฟัง
ครับพ่อ
ยกโทษให้พ่อนะลูก
ครับ
อิสอัคลูกพ่อ
อับราฮัม อับราฮัม
ข้าพระองค์อยู่ที่นี่
อย่าแตะต้องเด็กคนนั้น อย่าทำอะไรเขาเลย บัดนี้เรารู้แล้วว่าเจ้ายำเกรงพระเจ้า เพราะเจ้าไม่ได้หวงลูกชายของเจ้า จากเรา แม้เป็นลูกชายเพียงคนเดียวของเจ้า
พ่อครับนั่นไงแกะที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้ครับ
ใช่แล้วอิสอัค แกะที่พระเป็นเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเรา เพื่อเผาถวายแด่พระองค์
อับราฮัมกับอิสอัค เห็นแกะผู้ตัวหนึ่ง เขาของมันเกี่ยวติดอยู่กับพุ่มไม้ จึงไปจับแกะนั้นมาถวายเป็นเครื่องเผาบูชาแทนลูกชายของเขา ดังนั้นอับราฮัมจึงเรียกสถานที่นั้นว่า พระยาเวห์จะทรงจัดเตรียมไว้ อย่างที่พูดกันทุกวันนี้ว่า จะจัดเตรียมไว้บนภูเขาของพระยาเวห์
เราปฏิญาณโดยตัวของเราเองว่า ด้วยเหตุที่เจ้าทำเช่นนี้ และไม่ได้หวงแม้กระทั่งลูกชายของเจ้า คือลูกชายเพียงคนเดียวของเจ้า เราจะอวยพรเจ้าแน่นอน และจะทำให้ลูกหลานของเจ้า มีจำนวนมากมายเหมือนดวงดาวในท้องฟ้า เหมือนเม็ดทรายที่ชายทะเล ลูกหลานของเจ้า จะครอบครองเมืองต่างๆของเหล่าศัตรูของพวกเขา และทุกประชาชาติทั่วโลกจะได้รับพรผ่านทางเชื้อสายของเจ้า เพราะเจ้าได้เชื่อฟังเรา
แล้วอับราฮัมก็กลับมาหาคนรับใช้ และพากันกลับไปยังเมืองเบเออร์เชบา อับราฮัมและครอบครัว อาศัยอยู่ที่เมืองเบเออร์เชบา